เอาจริงๆตอนที่ผมเติบโตมาในบ้านมันมีทั้งผู้เสื้อเหลืองกับเสื้อแดงครับผมรู้สึกว่า การเมืองตรงนั้นอ่ะมันแบบมันมีแต่ความตึงเครียดแล้วก็ความรุนแรงอะไรอย่างนี้จนทำให้รู้สึกว่า เหลืองกับแดงก็เชี่ยพอๆกันอะไรประมาณนั้น แล้วเป็นแบบทัศนคติที่เก็บมาจน ตั้งแต่ตอนนั้นเลยอย่างแบบแดงเผาบ้านเผาเมืองหรือเหลืองยึดสนามบินอะไรพวกนี้ครับมันทำให้รู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องสกปรกแต่ว่า พอมาวันนี้เรามีสิทธิ์มีเสียงทางการเมืองมากขึ้นมีการตื่นรู้ทางการเมืองมากขึ้น รู้สึกว่าการเรียกร้องทางการเมืองไม่ควรถูก ปกคลุมด้วยนิยามหรือว่าการตีค่าให้เป็น ผู้ต่ำกว่ามนุษย์ครับผม เราก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมทางการเมืองแบบนี้ สืบต่อมาตั้งแต่สมัยที่เอาง่ายๆเลยกรณีสวรรคตร.8ก็คือมีการตีตาให้ฝั่งอีกฝั่งเป็นคนผิดแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมีการลดทอนความเป็นมนุษย์ของฝ่ายตรงข้ามอยู่ผมรู้สึกว่า ตรงนี้เนี่ย มันเป็นนัยยะอะไรสอง ทางการเมืองหรือความคิดหรือเปล่าที่พยายามจะทำให้ เชื่อว่าการเมืองนั้นเป็นเรื่องสกปรกและใครต้องการที่จะให้เกิดแนวคิดนี้เพื่อผลประโยชน์อันใด เพราะแบบนี้แหละครับ ที่เคยรู้สึกแย่หรือว่า มองเสื้อแดงไม่ดี ขอโทษไว้ตรงนี้เลยครับขอโทษนะ
อะไรที่เราคิดว่ามันเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้เราคิดว่าเราอยากจะขอโทษเสื้อแดงหรือว่าเราเข้าใจเสื้อแดงผิดไป
จริงใจ รู้สึกว่าพอเราตื่นรู้ทางการเมืองมากขึ้นหาข้อมูลมากขึ้น แล้ว เรารู้สึกว่าเขาเองก็เป็นผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วเรียกร้องสิทธิทางการเมืองเหมือนกัน แต่ว่า นับตั้งแต่เหตุการณ์ล้อมปราบไม่มีใครพูดถึงขึ้นมาเลย ไหน จะภาพลักษณ์ที่สังคมป้อนให้เขาอีกแล้วก็ กระบวนการที่น่าสงสัยว่าเกิดจากการตุลาการพิวัตรหรือเปล่า อย่างเช่นการยกฟ้องในหลายๆคดีอย่างเงี้ยครับที่เกี่ยวข้องกับวีรชนคนเสื้อแดง ยังไม่พูดถึงเรื่องล้อมปราบเลยอันนั้นคือเลวร้ายที่สุดครับ
คือน้องคิดว่าสิ่งที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ออกมาสู้ตรงนี้มันคือเรื่องเดียวกับที่เสื้อแดงสู้เมื่อ10 ปีที่แล้วหรือเปล่า
ผมคิดว่ามันคือเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันพัฒนาแล้วก็ ทบปมทบประเด็นขึ้นไปเรื่อยๆจน มันพัฒนาไป เรียกร้องในเรื่องที่ต่างกันมากขึ้นนะครับอย่างว่าเราเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ร้องแค่อย่างเดียวเราร้องสิทธิทางเพศสิทธิในความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าการคุกคามจากโครงสร้างรัฐเราก็เรียกร้องเหมือนกันครับผม
ตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับเขากับคนที่ต่อสู้มาที่เรียกว่ากลุ่มคนเสื้อแดง
ครับผม ก็นับตั้งแต่เหตุการณ์ล้อมปราบปี 53 นะครับผมอยากขอบคุณ ทุกท่าน ผมในนาม รักษาการโฆษกภาคีนักศึกษาศาลายาอยากขอบคุณ วีรชนคนเสื้อแดงทุกท่านจริงๆครับ ที่ตอนนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้ แม้คุณจะรู้ว่ามันคืออะไรที่ค่อนข้างเป็นตัวคนเดียวมากๆแล้ว คุณก็ยังลุกขึ้นมาสู้กับความอยุติธรรมที่ รัฐบีบให้คุณเป็นคนเลวแต่ว่า วันนี้จะมีคนรับไม้ต่อจากพวกคุณนะครับ ครับผมเราจะสู้ไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ